สวัสดีค่ะ BLACKPINK คะแนนบั้มฟาดมาก ปังไม่ไหว คว้าถ้วยใบที่ สี่ Love Sick Girls หลังจากที่สาวๆ BLACKPINK ส่ง Love Sick Girls คว้าถ้วยใบที่ สาม มาครองได้สำเร็จในรายการ M Countdown ล่าสุดตามมาติดๆอีกถ้วย เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม จากรายการ เค บี เอส Music Bank จากคะแนนดิจิทัล สามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน ผลสำรวจ สองร้อยห้าสิบหก คะแนน ออกอากาศ ห้าสิบสอง คะแนน และคะแนนฟาดๆจากอัลบั้ม เจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม คะแนน รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนน สามารถคว้าถ้วยใบที่ สี่ มาครองได้อีกหนึ่งใบ ตอกย้ำความปังแบบรัวๆ ทั้งนี้ค่ะความปังของ The Album ยังสามารถติดชาร์ตอันดับหนึ่งได้ยาวนานที่สุด สำหรับศิลปินเกาหลีบน Apple Music Chart และ Global Digital Artist อีกด้วย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ